ก็ครับเกมแรกของเรานะครับก็คือเกม Limbo ครับก็จะให้ member ทั้งห้าคนเนี่ยเลือกหมายเลขหนึ่งถึงห้าครับในหมายเลขทั้งห้านะครับก็จะมีท่าทางให้เราทำกันครับอยากได้เลขอะไรกัน
ผมเอาเลขสาม สอง
เลขหนึ่ง
สี่แล้วกันครับ
จบผมห้า
อ่า
เลือกแล้วเฉยเลย
แล้วเรามาลุยกันเลยดีกว่าครับ
ไปหนึ่งเริ่มเลย
เบอร์หนึ่งเริ่มก่อน
อ๋อเรื่องเรื่องตามหมายเลขเลยเหรอ
ใช่ครับ
เองเลย
ทำท่าอะไรครับพี่
สควอตสิบห้าครั้ง
โคตรง่ายอ่ะ
ครับ
ปั่นจิ้งหรีดสิบห้าครั้ง
รอดเลย
ไป
ตามหมายเลขสาม
ตีลังกาสามครั้ง
เฮ้ยตีลังกา ง่ายง่าย
ง่าย
วิดพื้นสิบห้าครั้ง
โอ้ ท่าที่ห้าครับ แต่ก่อนจำคือไงเนี่ย โอ้ยไปโอ้
ย
ระดับสองระดับสอง
ไปครับ ระดับครับ
ไป
ระวังตกทะเลครับ
เดี๋ยว
เบสแล้วพี่เบส เรียบร้อยเรียบร้อย
อันนี้ผ่านป่ะ
แพ้ครับ
คนที่สองครับ
ท่าอะไรครับ
วิดพื้นสามสิบครั้ง
สามห้าสามห้าสามห้า อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
เบอร์สามครับ
เบอร์สามกันครับ
สควอตยี่สิบ
ง่ายง่าย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เยอะ ไป
รอดด้วย
เยี่ยม
เสียวอ่ะตรงเอวตรงเอวพี่เบสตรงเอว
จำยี่สิบห้าครั้ง
โอ้ยง่าย
น้อยอ่ะ
ไป
เรียบร้อย
ยังยังยัง
ผ่านง่ายเลยอ่ะ ผ่านง่ายมากอ่ะ
ตีลังกาสามครั้ง
เอ้าสามครั้งซ้ำอ่ะ
เอ้า ห้าเลยครับ
หกหกหก
ครับหกครับ
double double
เจ็ดครับเจ็ดครับ
หกครับหกครับหกพอ
โอ้
โอ้โห
ย
เกินง่ายดายง่ายดาย
มันดูง่ายจังเลยวะ
ไปไปนี่ระดับสามแล้วครับระดับเอวแล้วครับ
เอว
หมายเลขหนึ่งตีลังกาสิบครั้ง
เหมือนหน้าเหมือนหน้า
โห
ยอมยอม
รอดไม่รอดไม่รอด
ไม่นะ
เรียบร้อย
ว้าวจับขาเลยจับขา
ว้าว
เฮ้ยแป๊บนึง
เออ เออ เออ
สาม
มาครับ
ปั่นจิ้งหรีดเขายังไม่ได้ปั่นเลย
เฮ้ยโอ้โหขอร้อง
ใช่ใช่มันต้องปั่นแล้วแหละ
จะเล่นยังไง รอดได้เพลงดัง
ไม่ได้
โอ้ my god
สี่ครับ กระโดดกบ
ดูหน้า โอ้โห
โอ
โอ้ยเขารอดอ่ะ
้
ห้าครับ
ไม่ไม่ไม่ สะพานโค้งสิบห้าวิ
มัน
ถ้าได้นี่ผมไม่เล่นแล้วนะ
อ่
เฮ้ยเข้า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 
แต่เขาผ่านไปแล้วอ่ะ
า สรุปคะแนนกันเลยครับ
พี่เบสพี่
โอเคครับ เดี๋ยวเกมที่สองเราก็จะมาเล่นสวมซ็อก
ให้เสร็จ
โอเคเราจะมาโอน้อยออกแยกทีมกันนะครับทีมสวมกับทีมนั่ง
ครับ โอเค
เนี่ย
แพ้ ฮะ
โอน้อยออก
น้อย
โอ้น้อย
น้อยออก
อะไรวะน่ะ
โอ้น้อยออก
น้อยออก
มา
ไปครับ
เอาเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหหาทำพี่ทำถุงเท้าใหญ่ๆก่อนโอ้โห
ใส่ถุงเท้า
โคตรยาว
เฮ้ย อ๋อช่วยกันช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวพี่เอานี้ทา
เออไปไม่ได้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งวินนิ่ง
เอานิ้วโป้งเอานิ้วโป้งมาเออ
วินนิ่ง
เออมากระดึบกระดึบ
เอ
โอ้โหไอ้นี่เท้าเบลอเลย
เออทางนิดเดียวเองอ่ะ
ทำอะไรกันวะ
เออนั่นน่ะดิ นี่ นี่ เออ ลุยได้แล้ว
ดี
ดึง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 มันมันมันจะต้องมีอันนึงจับตรงเนี้ยจับจับให้ขึ้นมา ดึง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 
ปากดูแล้วเดี๋ยวพี่ฉีก
ต้องปากใช่ใช่ใช่
โอ้
ดึง
พี่เบสมาช่วยช่วยกัน
ได้แล้ว
ช่วยน้อง
พี่เบสดึงจากข้างบนพี่เบสดึงจากข้างบนดึงจากข้างบนดึง เจ๊เจ๊
ช่วยกันช่วยกัน
ใส่เสร็จแล้วอันนี้ถือว่าเสร็จ
พี่พี่ตูนต้องเอานิ้วใหญ่เข้ามาตรงนี้แล้วดันเข้ามา
เออเวลาโลกนี้มันนานเนาะสองนาทีเนี่ย
เฮ้ยยี่สิบวิ
บ้า
เฮ้ยได้แล้ว
แทงเข้าไปเลย อุ้ย
ทางเนี้ย
อุ้ย
ยัง
ไปเลย ไปเลย
ไม่ได้
เจ๊เจ๊เจ๊ คาบหน่อย นิดเดียว
พี่เบสมาช่วยกันดิ
ดึงใส่แล้ว โอ้ย ได้แล้ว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 
นี่เป็นคะแนนหมูเปล่าวะ
มันยากมากถ้าเป็นคอสั้นนี่ก็ยังมียังมีความเป็นไปได้เนาะ
พี่ที่หลังเอาแบบ เอ็กซ์ แอล ได้ป่ะเท้าอ่ะ
เย้
ทีนี้ยังไม่ไปถึงไหนเลย
เกมที่สามนะฮะเกมนี้มีชื่อว่าแตงโมโบ๊ะบะเออ เราจะมาโอนออกก่อนโอเคนะ
โอเคครับ
เอาเลยสามสองสามสอง
โอ้น้อยออก
เออ
เรียบร้อย
เท่าเทียมดีครับผมโอเคปล่อยฉุบกัน
อย่าขยี้อย่าขยี้
เวียนก่อน โอเคครับผมตาแรกนะพี่ตูนจะเป็นคนเล่นก่อน
ส่วนผมกับเจก็จะเป็นคนใบ้
ใช่ห้ามบอกทิศตรงซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างงี้ห้ามบอกเราต้องไปยืนข้างหน้าเขาแล้วบอกเขาเอง
แล้วสองคนนี้จะเป็นคนก่อกวน
ต้องตีให้แตกไหมอ่ะ
ตีมีโอกาสตีแค่สามรอบ ยัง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  ยัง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 โอ้ยยังยัง
ยัง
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 ยังยังยังเฮ้ยยัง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 
ยัง
เออเออเออ
ยังยังยัง
ยัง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 
เออเออ
ยังยัง
ยังยัง
ยังเปียงมาแล้ว
ยัง
ไปตัวอื่นแล้วยังยัง
ยัง
ยังยังยัง
โอ้ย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 ยัง
ยังยัง
ยังยัง
ยังยังยัง
โบ๊ะโบ๊ะยังยัง
ยัง
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
ยังโบ๊ะยัง
ยังยังยัง
ว้าว
แรกอ่ะ
ยัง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 เออเออ
ยังยังยัง
ยังเยอะโบ๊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 ะ
โอเคครับผมเมื่อกี้พี่ตูนตีไปสองครั้งนะครับ ทีที่สองนี่โบ๊ะเลยครับผมใช้ไปเท่าไหร่สองนาทีสามนาที
ทีที่สองครับเราฮิตโดนทีที่สอง
เย่เย่เย่นี่นี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ใครเป็นคนตีเนี่ยใครเป็นคนตีวินเหรอ
นี่เลย
หวานปะ
ไม่ครับ
เออเดี๋ยวมาเจอเดี๋ยวมาเจอมาโบ๊ะวะ
มินี่ให้ห้ารอบไปเลย
บอกเลยว่าตัวแทนผมนี่ตัวเต็งเสียงคนเดียวจะสู้คุณยังไงก่อน
บางทีสองคนก็งงนะ
โอเคเยียใช้คำว่าอะไร
ไม่ครับ
ไม่นะโอเคไม่
ไม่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 
ไม่ไม่
ไม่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 
ไม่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 
ไม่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 
ไม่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 
ไม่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 
ไม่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 ก็ร้องไห้ไม่ได้ร้องไม่อ่ะ
ไม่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 
อันนี้อันนี้พี่เบส
เฮ้ยเยียอยู่ไหนอะพูดดิเขาไม่พูดอ่ะ
ไม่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 
โอเคนี้เยีย
ไม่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 
แกล้งเยีย
ไม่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 
อ๋อ
ไม่
เขาบูลลี่อ่ะขอร้อง
ไม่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 
ไม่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 
ไม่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 
ไม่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 
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่
อะไรวะตีโดนได้ไงวะ
โอ้ใครแกล้งเยีย
หนึ่งนาทีสองนาทีตีไปหนึ่งทีสองนาทีโอ้โหทีมเยียก็ตีไปหนึ่งทีเองนะครับผม
เหนื่อย
เสียดายทีมของผมส่งพี่เบสลงไปโบ๊ะครับผม
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
สู้ๆครับผมเขาว่ายังเหมือนเดิมครับ ไป
ลุย วางยัง
ยังยัง ยัง
ยัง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 
ยัง
ยัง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 
ยัง
หยุดหยุด
ยัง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 
ยัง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 
ยังยังยัง
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
โดนยังเนี่ย
ยังยัง
ฝนตกเหรอวะ
ยัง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 
ยัง
ยังไม่ได้บอกโบ๊ะเลย
ยัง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 
ยัง
นิ่ง
ไม่ยุ่งกับกูแล้วมายังยังยัง
ยัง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 
ยัง
โบ๊ะ
ยัง
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
ยังยังยัง
โบ๊ะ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 ยังยังยัง
เฮ้ย
เฮ้ยเขาจ้าเขาจ้าไม่แตกไม่เปล่า
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ครับ
ไม่เบื่อ
เขาห้ามค
เอ่อทีมวินกับเยียได้คะแนนไปครับผมได้ไปสองคะแนน
ำแล้วเราอ่ะหนึ่งเหรอ
เอ่อนัดตัดสินก็คือว่าจะให้ วินกับเยียครับปิดตาทั้งคู่แล้วก็แข่งกันตีแตงโมครับ
เออเออเอออืม ยัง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  ยังยังยัง
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
เฮ้ยมันหลังติดกันเลยอ่ะแยกกันดิ
เฮ้ยวินนิ่ง
เฮ้ย ออกเสียงหน่อยขอร้อง เชื่อเชื่อพี่เจก็ได้
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
โบ๊ะ
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะ
เออ
เดี๋ยวบ้า
โบดี้โบดี้
โอ้ ขอร้อง
ลูกคะแนน
ได้เยียแต่มา
เยียได้สิบคะแนนแล้ว เยียชนะไปครับเกมนี้เพราะว่าวินได้เก้า
วินแพ้ครับ
เสียใจด้วยนะวิน
เย้
เพลย์วันนี้จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีเพลย์หน้านะครับดูว่ารางวัลของเยียเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับส่วนรางวัลของพี่ตูนเนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับจากคลิปที่แล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็ได้นะรอดูรอติดตามกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยแล้วเจอกันครับผม
สวัสดีครับ
ไป
ปล่อยมันปล่อยมันไปเลย
ไปไป